เอาได้สิแบบนี้ได้สิ2,600รอบนี้ขออีก 1,000 ได้ไหม ได้ไหม หรือจะไม่เกลือครับวันนี้ ไปจัดกันได้นะท่านผู้ชม ใครที่มีทุนน้อยๆก็เริ่มจาก bet 5 bet 10 bet 3 bet 5ไปก่อนนะครับผมค่อนข้างมาที่ทุนผมนิดนึงนะครับพันกว่า1,200นะครับโอ้โหดอกนี้มาอีก4,700
โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยแล้วกันนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jacob Spinner อีกแล้วเช่นเคยนะครับ เอาละครับผมวันนี้นะฮะมาอยู่ในเกม Legend of Hou Yi นะครับเป็นเกมนอกกระแสอีกหนึ่งเกมนะฮะที่ผมไม่ได้เข้ามาเล่นนานมากแต่ส่วนตัวก็ เคยผ่านเกมนี้มาอยู่พอสมควรนะครับผม อันนี้เป็นตารางการจ่ายของเกมนะทุกคน ตัว Phoenix จะเป็นตัว Y นะครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็นสัญลักษณ์ scatter นะฮะแล้วก็ Phoenix ไฟสีแดงๆเนี่ยจะจ่าย500นะครับถ้า5ตัว แล้วก็เรียงลงมานะฮะตามลำดับเหมือนเกมอื่นทั่วไปนะครับอัตราการจ่ายก็เหมือนเดิมครับเรียง จากซ้ายไปขวา นะฮะ3ตัวขึ้น นั่นเองนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่านะครับว่าเกมนี้จะ work หรือเปล่า หลังจากที่ไม่ได้กดมานานนะครับขออนุญาตไปก่อนเลย50หมุน เฮ้ยเดี๋ยวดิต้องไปแบบเทอร์โบ ต้องไปแบบเทอร์โบ เทอร์โบไม่ได้อีก นี่ไงเทอร์โบมาไปครับผม50หมุนครับผม วันนี้พกทุนมาที่ 1,200 นะฮะดูซิว่าจะรอดหรือเปล่านะครับวายลงมาแบบนี้นะฮะ scatter 3ตัวครับเกมนี้เรียบร้อยครับผมพูดไม่ทันขาดคำครับลงมาเรียบร้อยครับกับ scatter ครั้งที่1ทุน 1,200 บาทครับผม หมดไปแค่100กว่าบาท bet 10 บาทนะดูซิว่า scatter ครั้งแรกจะ ได้เท่าไหร่กันเชียวว้าวรอบนี้สวยครับผม มีวายลงมา3ตัวครับ Phoenix ไฟมี2ตัวครับเรียงเม็ดแบบนี้สวยงาม รางวัลก้อนโตไปครับ107 บาทครับ ถือว่ายังพอใช้งานได้ยังพอได้ยังพอไหวอยู่ นะกับ Legend of Hou Yi นักธนูของเราเนี่ยเองมาอีก52 บาทครับเบาๆแต่ก็พอไปได้ ยังไม่ได้ตัวเบาๆเลยนะครับผม มาก็มาแบบตัวหนักๆเลย นี่ไงจังหวะนี้ปล่อยมาแบบเน้นๆนะฮะ มาแบบเน้นๆครับ 1,218 บาทครับ ดอกนี้เน้นๆจริงๆครับ ได้วายลง3ตัวครับผม แล้วก็มี ไอตัวยิงธนู1ตัวครับผม แพงแน่ๆครับ ดอกนี้ได้มา 1,380 กว่านะ กำไรเน้นๆแล้วนะครับผม สวยงามครับกับ 50 หมุนแรก เบ็ด 10 บาทแบบนี้ หวานเจี๊ยบสิครับท่านผู้ชม โอ้ยวาย3ตัว แต่เกมนี้ค่อนข้างแตกนอกยากอยู่นะครับ แต่พอเข้าให้ทีก็แตกมาคุ้มเหมือนกันนะฮะ 1,300 เมื่อกี้ วันนี้ผมจะจัดสัก100หมุนนะกัน นี่ครับ100หมุนดูซิว่าจะไหวหรือเปล่า อุ้ยอีกตัวเดียว โอ้โหแตกนอกยากอยู่นะ ได้เวลาดูดกลับครับผม สไตล์ PG ฮะ แจกมาแล้วก็ต้องดูดคืนครับ แต่ดูซิว่าเขาจะให้มาอีกหรือเปล่านะฮะ เราต้องมาลุ้นกันรอบ2นะครับ ตอนนี้กำไรครับ นิ่งๆไว้ครับ นิ่งๆไว้ยังไงก็ได้ครับ จะถอนตอนนี้ก็ได้ครับ แต่ว่า อ้าว สวยครับ ดอกนี้ครับ มาแล้วครับท่านผู้ชม มาแล้วครับ Y4 ตัวเน้นๆครับผม 400 ครับผม สวยงามครับ Y4 ตัวเน้นๆ ไปต่อครับ ไปต่อครับ ได้ตัวธนูมา อุ้ย โอ้ scatter อีกหนึ่งตัว โอเคนะครับ 50 หมุนแรก bet 10 บาทได้มา 1,000 กว่านะครับ 1,400 1,500 ได้นะครับ ประมาณนั้น ขออนุญาตเพิ่ม bet ไปเลยแล้วกันนะครับ เป็น bet ละ 30 นะฮะ เน้นๆนะ ไหนๆก็กำไรมาละ 1,000 กว่าละ นะครับ จะให้รีรอช้าไม่ได้นะครับ ต้องจัดไปอีก 50 หมุนรอบที่2ครับผม ดูซิว่าจะลงให้หรือเปล่านะครับ ไม่ลงก็เจ๊งครับผม หวังว่าจะลงนะ รอบนี้เป็นรอบคาดหวังเลยแล้วกันนะครับ bet ละ 30 บาท อ้าวเรียบร้อยครับ เหมือนเมื่อกี้เลยฮะ กดไปประมาณ 3-4 หมุนครับ เรามาลุ้นครับ scatter รอบที่2นะครับ bet ละ 30 นะฮะ ผมขอกำไร อุ้ย เน้นๆครับ ดอกนี้ครับ คูณ2ไปดีครับ สวยงามครับ 700 ครับ 710 บาท โอ้สวยงาม ขอเพิ่ม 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 ขอเพิ่มอีกหน่อย ขอนี่ 5,000 มากำไรสัก 4,000 ก็พอละ กำไรสัก 4,000 นะผม สวยงาม เอามาอีกหน่อย เอามาอีกหน่อยครับ แล้วค่อยๆตอด รอบนี้เราค่อยๆตอด เนี่ยนะ ค่อยๆตอด ได้ทีละนิดได้ทีละนิดโอ้โหคูณ7คูณ7ครับท่านผู้ชม โอ้โห 1,600 เน้นๆครับ มาแล้วคูณ8ครับคูณ8ครับผม45 360นะตัวคูณเบาไปหน่อยครับโอ้โหตอนนี้กำไรมาแล้วนะผม 5,000 นะฮะถึงเป้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมใน100หมุนแบบนี้ โคตรจะดีโคตรจะดวงครับผมวันนี้ผมมากับดวงจริงฮะไม่มีเทคนิคอะไรเลยนะครับผมเริ่มจาก bet 10แล้วก็มา bet 30เลย นะฮะกด2รอบจริงๆนะครับ100หมุนโอ้โหดอกนี้ได้มาจัดเต็มอีก โอ้โห เหลือๆนะครับ460ครับผม เหลืออีก40หมุนครับผมไปต่อครับผม ไม่หยุดนะฮะวันนี้ผมจะมา100หมุนนะครับ วัดไปเลยนะครับ100หมุน50หมุนแรกเป็น bet 10นะครับ50หมุนที่2เป็น bet ละ30นะฮะ ซึ่งเข้า free spin ทั้ง2รอบนะครับ ถือว่าคุ้มมากๆ50หมุนแรก bet 10ได้กำไรมา 1,500 ประมาณนั้นนะครับแล้วก็50หมุนที่2 bet ละ30ได้กำไรมา โห 5,000 นะครับแล้วก็นี่ตอนนี้กำลังมาปั่น ให้ครบ50นะครับเรียบร้อยครับเข้ารอบที่3ครับสวยงามครับ bet ละ30ครับท่านผู้ชม หวานเจี๊ยบครับแบบนี้ครับฟีนิกซ์มา1ตัวครับคูณ1ไปครับไหลไปต่อครับที่คูณ2แหมเสียดายครับแถว1แถว2แถว3ไม่มีฟีนิกซ์มาแถว4 5อุ้ยแบบนี้สวยครับ แบบนี้สวย เบาไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรฮะได้มาเพิ่มอีก292ไปต่อครับ อ้าวสวยครับโอ้โหไม่มีตัวเชื่อมเลยท่านผู้ชม อ้าวได้สิแบบนี้ได้สิ36รอบนี้ขออีก 1,000 ได้ไหม ได้ไหม โหรีเจนไม่เกลือครับวันนี้ ไปจัดกันได้ครับท่านผู้ชม ใครที่มีทุนน้อยๆก็เริ่มจาก bet 5 bet 10 bet 3 bet 5ไปก่อนนะครับผมค่อนข้างมาที่ทุนหนานิดนึงนะครับ1,000 กว่า 1,200นะครับโอ้โหดอกนี้มาอีก 4,700 โอ้โหเน้นๆครับท่านผู้ชม คูณ10ไปครับ 5,400 นะครับ 10,000 เข้าไปแล้วนะครับเปิดที่ทุน 1,200 นะครับ โอ้โหเน้นจริงๆครับเหลืออีก13หมุนเข้ารอบที่4ครับผม scatter รอบที่4แบบนี้ หวานเจี๊ยบสิครับท่านผู้ชม หวานเจี๊ยบครับแบบนี้หวานเจี๊ยบ โอ้ยสวย คูณ2ครับ โอ้ยคูณ3ครับ600ฮะ อีก7หมุนเหลือๆฮะ มาอีก80มาอีกแน่นอนครับ ดอกนี้ฮะ คูณ5ไปเลยครับผม 1,800 ครับผม โอ้โห ให้ได้ให้ดีจริงๆ แตกให้แบบงงๆเลย ต้องบอกเลยว่าแตกให้แบบงงจริงนะครับ คือไม่ได้กดเข้ามาเล่นนานพอสมควรนะครับ เกมนี้นะ เมื่อก่อนก็มีแดกอยู่บ้างพอสมควรนะครับ พอกดเข้ามาเล่นทีนึงอ่ะ โห แจกบานจริงๆ นะ สุดยอด ต้องยอมเลย ต้องยอมเลยวันนี้นี่คือวันให้จริงๆนะครับ สวยงาม สวยงาม เฮ้ย 180 เว้ย อีกหนึ่งหมุน อีกหนึ่งหมุน โอ้ 15,000 ได้อยู่นะเนี่ย จริงอ่ะ 15,000 ได้อยู่นะเนี่ย รอบสุดท้ายเนี่ย โอ้โห เสียดายแถว3ครับท่านผู้ชม โอ้โห รอบนี้มา 3,400 ครับ เหลืออีก10หมุนครับ เดี๋ยวเราลุ้นกันครับ ผมจะได้ 15,000 หรือเปล่านะครับ ใน10หมุนนี้ โอ้โห วาย4ตัวครับ มี 4,000 แหละ ไม่ถึงว่ะ ไม่มีตัวคูณลืมไปนะครับ 554 ไม่ได้แตกในนะครับ แจกให้ข้างนอก เบาหน่อย แต่ถ้าเมื่อกี้มีตัวคูณนะ แม่ เข้ารอบที่5 scatter ลงรอบที่5ครับ ผมว่า 15,000 ผมมีหวังแน่นอนครับ ยังไงก็มีหวังแบบเนี้ย 15,000 ยังไงก็มีหวัง 6 หมุน เฮ้ยรอบนี้เบาว่ะ รอบนี้ค่อนข้างเงียบว่ะท่านผู้ชม เฮ้ยเงียบจริง เงียบจริง เหลืออีก4หมุนแล้ววะ หมดแล้วเหรอ เฮ้ยหมดจริงว่ะ หมดจริงว่ะ สงสัยไปต่อไม่ได้แล้วครับผมหวังกับ scatter อุ้ยสวยดอกนี้ ดอกนี้มา 3,000 3,000 เน้นๆครับ คูณ10 เรียบร้อยครับ กำไร 15,000 ครับผม 15,000 บวกๆครับ วันนี้ ถือว่าผลกำไรสวยงามครับ ปั่นไม่ถึง10นาที โอ้สุดยอดครับผม 100 หมุนนะฮะ 100 หมุนนะครับ ทำกำไรไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมพกทุนมาที่ 1,200 นะฮะ 1,200 ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ 17,100 นะฮะ กำไร 15,000 นะครับ 15,900 เน้นๆนะครับ 15,900 เน้นๆนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากไปตามก็ไปตามได้เลยนะครับ ในเกมนี้นะฮะ ก็เป็นเกมนอกกระแสหนึ่งเกมที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ ในวันนี้นะ ผมขออีกสัก2รอบ ให้มันตัดไป 17,000 สวยๆ อ้าวเรียบร้อยครับ เป็น 16,000 เรียบร้อย <laughs> โอเคครับผม ไปถอนเงินก่อนแล้วกันนะฮะ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะฮะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ